พระภิกษุสงฆ์มารับต้นเทียนนะครับ ให้แจ้งทางพระอาจารย์ได้มา
พร้อมหรือยังครับในศาลา คุณแม่พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ เครื่องเสียงพร้อมแล้วยกมือ standby ให้ด้วยนะครับ อีสานบ้านเฮา
เรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ ตังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตวะกสังโฆ สังฆังนามามิ ยาจามะ ทุติยังปีมะยังพันเต วิยังพันเต วิสุงวิสุงรักนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปูเชนะทายะ
พุทธัสสะปูชนะถายะจะมีอยู่
ด้านหลังด้วยด้านหลังด้วย
ดูครับถ้ามีเหลือนะจากที่เป็น
นะ บันทึกไว้ในใจบันทึกไว้ในพลังบุญ ที่นั่ง เรียนเชิญที่นั่ง
พระคุณพระญาณวิเศษ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ อายุมาก จะ90 ปีแล้ว เป็นอย่างยิ่ง ทุกปี
ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ อนุโมทนาบุญกับแม่ทองครับ
ก็กิจกรรมหนึ่งก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยนั่นก็คือวิธีถวายเทียนเข้าพรรษาพระอาบน้ำฝน ส่วนหนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดนะเพื่อ เป็นการจรรโลงจิตใจในเรื่องของ คุณธรรมธรรมะของพุทธเจ้า เพราะว่าธรรมะนั้นเป็นของดีวิเศษ ถ้าทุกคนมีธรรมะก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้นในการถวายเทียนครั้งนี้หนึ่งก็รวบรวมพระสงฆ์ ที่อยู่ในเขตอำเภอขุนหาญให้มา โยมได้มาศรัทธาแล้วก็ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย จึงได้มีโครงการถวายเทียน108 วัด108 คู่ แล้วก็ส่วนหนึ่งนิฐานะทางกรุงเทพได้เป็นเจ้าภาพส่งมา แล้วก็พวกเราทุกคนก็ได้ จัดการในการของเป็นเจ้าภาพจนครบทั้ง108 วัด ทุกอย่างไม่สมบูรณ์โดยอัตโนมัติแต่ให้สั่งสมเหมือนอาตมาเนี่ยก็การทำบุญในครั้งนี้ก็สั่งสมอาตมาไม่ใช่เป็นผู้วิเศษแต่ว่าสั่งสมเหมือนกับญาติโยมทุกคน ฉะนั้นการสั่งสมบุญพระพุทธเจ้าว่านำสุขมาให้เจริญพรมีสุขทุกคนบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคนบุญรักษาเทวดาเกื้อหนุนทุกคนไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญตราบชั่วนิรันดร์เทินทุกคนเทินสาธุ